วันนี้พาทุกคนมาดูนั่งร้านแบบ Cantilever กันนะครับนะ ตัวนี้เราจะจำลองว่า พื้นตรงนี้นะครับเรามีพื้นทำงานแค่บริเวณนี้แคบๆนี้นะครับ ข้างล่างจะเป็นทะเลหมดเลยนะ สมมตินะ ก็นั่งร้านที่ทำนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นบล็อกไทล์ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่ยื่นเนี่ยก็จะมีค้ำยันตรงนี้นะครับ ในส่วนของค้ำยันตัวนี้นะครับ ต้องใช้แคมตายเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ต้องมีการรูดด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องเอาแคมตายมาใส่เป็นการรูดนะครับ ตรงนี้ตัวหนึ่ง ตรงนี้ตัวหนึ่งทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ความกว้างของเบนเนี่ยนะครับ จะไม่เกินสองเมตรครึ่งนะครับ เนี่ยจากนี้ถึงนี่นะ ไม่เกินสองเมตรครึ่ง ถ้าเกินสองเมตรครึ่งก็ต้องเสริมเสากลางขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัว จุดระยะห่างระหว่างแคมตัวบนกับแคมตัวล่างก็ไม่เกินสองเมตรครึ่งด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าเกินสองเมตรครึ่งก็จะต้องมีคานรับมาตรง ตรงกลางนี้นะครับ อีกอันหนึ่ง นะครับแล้วก็ข้อสำคัญนะครับ มุมองศาตรงนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศานะครับ แต่ถ้าไม่ได้นะครับ แย่สุดคือ สี่สิบห้า องศานะครับ แต่มุมที่ปลอดภัยที่สุดคือ สามสิบห้า องศา ตัวนี้ก็จะเป็นนั่งร้านแบบ very light duty นะครับ แล้วน้ำหนักได้โดยประมาณ เจ็ดสิบหก กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องให้วิศวกรเซ็นรับรองแบบให้ด้วยนะครับ ถึงจะใช้งานได้